มันลื่นมากเลยอะ
ใส่ชุดสีขาวเหมือนกันเนี่ย
ไปเล่นหน้าบ้านยายเขาเถอะ ร้อนจะตายแล้ว ไป อยู่แล้วบ้านเรา แต่อันนี้น่ากินนะ น้องเกียวดูอะไรลูก
อ๋อ น้องเกียวไม่เล่นนะ
เพื่อนมาหาแล้ว เพื่อน อุ้ย ดูแล้วลูก เมียยังไม่มาเหรอคะ
สี่ซอง
เออ ขนาดยายกินสี่ซองยังไม่ขายเลย กินวันละสองซอง
มีได้ยังไม่ซื้อ
50 เลยเนี่ย
เอา 50
เออ 50 ย่าให้หวยเลย
ย่า ย่าถูกเหรอ ถูกกี่บาท
ถูกได้อยู่ 5-6 พันนะ
อีกหลังกินกิน
เอาอีกไหมอ่ะ
ยัง ยัง เดี๋ยวค่อยมาจ่าย
เหลือตั้ง 30 ถุง
นี่มันนั่งกินอยู่คนเดียว
ขายหมดแล้ว
เดี๋ยวก็มีคนซื้อแหละยาย โยนเลย
ตัวเริ่ม
แม่บุญถูก
เกือบ
เกือบถูก
ไอ้วิ่งกันเลยสองคน
วิ่งกันเลย
วิ่งไป
หน้าแปลกๆ
มานี่
โอ้โห ระวัง
ชอบใส่ชุดนี้อะ
อะไรก็ไม่รู้นะ กระโปรงไม่ใช่ กางเกงก็ไม่ใช่ อันนี้มันสวยนะ
คุณย่าถูกเหรอ
ใช่
ถูกกี่บาท
ไม่รู้อ่ะ
อย่าไปแย่ง
หนูก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ อ่ะ ให้ทิป 120 ให้ทิปอะไรอ่ะ
ไม่รับเตะ เตะ
เตะเลย เนี่ยพาแม่รออยู่ น้องโน่มา อันนี้ค่ะ กระโปรงไม่เล่น
ปลูกไว้พื้นเยอะนะ
ย่ารักวุ้นนะมีอะไรก็จะปลูกไป
เกาหลี
มันแต่งตัวมันเท่เลยนะ แต่เวลาแต่งตัวมันเหมือนผู้หญิงเลยนะก่อนจะออกห้องได้อะนะ
ซื้อให้พี่ กินหมดไปแล้ว
อุ้ยเจ็บป่ะลูก
อุ้ยอย่าไปยกมาเลย
ยกไหวเหรอคะ ฮะโอ้ ตัวอะไรคะ ลาบูบู
มาเปียไม่กว่าเจ็บไว้มันวิ่งเล่น
ระวังระวังอย่า
มาเล่นตรงนี้ ไหน
กระเป๋าเท่เลยนะใส่เงินใส่อะไรอ่ะ เล่นได้กันนะคะ เมื่อก็เอากระเป๋าซีเสื้อไปนะ
นี่แกมันนั่ง เดี๋ยว ตั้งอยู่ในเรื่องนั้นนะเดี๋ยวมันก็เอ๊ะ
วันที่ 3
วันที่ 10
เราเบียมีตังเหรอ ถ้าไม่ได้ทำก็ได้800
ถอยถอยถอยลูกถอย ถอยก่อนถอยออกไปก่อนนะถอยก่อนลูก ถอยถอยแล้วถอยถอย ถอยลงจากรถมาลงจากรถแล้วก็ถอย เร็ว ลงมาก่อนนะลงมา ลงมาก่อนถึงจะออกได้ลงมาก่อนลงจากรถก่อนมา แล้วก็ยกออกมา โอเคลงมา แล้วก็ยกออก
มันเป็นพื้นเรียบๆไม่ได้
โอเคเก่งมากเก่งลูกเก่ง
วันนี้เด็กไม่สอนเลย
ตอนเช้าไม่ใส่เป็นดำสี
เอาเลย
มืดตึ๊บเลยมาก้อนเนี้ย
เออนั่นน่ะดูนี่น่ะ
เพราะวันเนี้ย เหมือนแบบเขาเอาภาพตรงนั้นมา
จะทุ่มนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
ไม่ใช่ banana
แล้วที่นี่ banana mango
Mango.
เข้าไปเช็คกันอีกใช่ป่ะ
ใช้แต่ภาษาอังกฤษ